สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านยังไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งรถไฟชั้น 3 สายเหนือแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนหาโอกาสมานั่งชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศสองข้างทางโดยเฉพาะ เส้นทางนี้นะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่สถานีขุนตานจังหวัดลำปาง ซึ่งจุดหมายปลายทางของผมในวันนี้คือจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าผมจะให้เพื่อนดูนะครับสองข้างทางระหว่างการเดินทาง บริเวณที่ จะเข้าสู่สถานีขุนตาน บรรยากาศค่อนข้างที่จะสวยงาม ดูสิครับเป็น ป่าเขา แม่น้ำ แล้วก็ชีวิตชนบท ที่เรียบง่าย ครับในช่วงนี้นั้นฝนตกลงมามากทำให้ต้นไม้ทั้งสองข้างทางนั้น เขียวเข้มดูแล้วสบายตาสบายใจเป็นอย่างมากเลย การเดินทางครั้งนี้ของผมก็เป็นอีกหนึ่งทริป ที่ระหว่างทางก็ยังมีสิ่งที่สวยงามให้เราเห็นอยู่ตลอดทาง ธรรมชาติมักจะทำให้เราอ่อนโยนทำให้เรารู้สึกดีมีพลัง เพิ่มพลังให้กับ ตัวเรา ในการใช้ชีวิต ผลักดันให้ขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไป แม้ว่าการเดินทางของผมนั้นจะไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าเราจะพบสิ่งหนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าการเดินทางตามหาความเรียบง่ายที่สบาย ให้กับตัวเองก็จะได้รับความผ่อนคลายไป ทุกๆที่ที่เราไปมักจะมีเรื่องราว บางอย่างซ่อนอยู่เสมอ เราจะได้ประสบพบเจอพบเห็น ได้พูดคุยทักทายผู้คนแปลกหน้าที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ให้กันและกัน เพราะการเดินทางนั้นจะทำให้เราอยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยกัน ไปตลอดทาง ความสนุกนั้นมันก็ ไม่ใช่อยู่จุดหมายปลายทางสักเสียทีเดียว แต่มักจะซ่อนอยู่ในระหว่างการเดินทาง ซึ่งบางอย่างแล้วก็ถือได้ว่าเป็นครูที่ให้เรา รู้จัก คิด และนำมาปรับใช้ในชีวิต ของเรา ธรรมชาติรอยยิ้มเสียงหัวเราะ เหตุผลต่างๆที่ทุกคนเดินทางไปเดินทางมา บางครั้งการที่เราเดินทางไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเรา มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีอยู่เหมือนกัน และไม่ต้องมาคอย ปรุงแต่ง ตัวเราให้เป็น แบบที่เราไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ แม้ว่าเราจะเดินทางด้วยตัวของเราคนเดียว แต่เราก็ไม่ได้อยู่กับตัวเราคนเดียวเท่านั้น เรายังพบเพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันนะซึ่งผมมักจะชอบบรรยากาศในการเดินทาง ที่มีผู้คนมากมายนะครับ มีจุดหมาย มีจุดมุ่งหมายแตกต่างกันไป ผมจะสังเกตเฝ้ามองผู้คนเหล่านั้น ด้วยความคิด วิเคราะห์พิจารณา และ นำกลับมาย้อนนึกถึงตัวเราเองนั้น ว่า จุดหมายปลายทางของเรานั้น คืออะไร เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าการเดินทางก็คือการออกไปเติมพลัง กับธรรมชาติ ทำให้เราได้เห็นมิตรภาพ ความสุข แม้เพียงรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆ นั่นมันก็ทำให้เรารู้สึกถึงมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ได้ในโลกใบนี้ ก็พูดมาตั้งมากมายความหมายนิดเดียวนะครับ <laughs> เรามาชม วิวข้างทางกันต่อครับ พอรถผ่านมาถึงช่วงนี้นั้นก็จะเห็นได้ว่าด้านข้างทางเนี่ยมีการบูรณะก่อสร้างซ่อมแซม พื้นทางรถไฟนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโครงการอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นโครงการรถไฟรางคู่หรือไม่นะครับ ก็จะมีการนำเอาเครื่องมือหนักรถบรรทุกหนักขนาดใหญ่เข้ามานะครับ อาจจะต้องสร้างเส้นทางเพื่อที่จะนำรถขนาดใหญ่เข้ามาในบริเวณป่าดูดิครับ ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ต้นไม้ขนาดใหญ่ เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงสะพานข้ามนะครับ สะพานเหล็กข้ามภูเขาไปอีกลูกหนึ่งดูดิครับ สูงมากเลยครับ ดูมองลงไปแล้ว เนี่ยฮะเป็นรางของเก่าดั้งเดิมที่ใช้มานานแล้วนะฮะ ตรงนี้ยังอยู่ในสภาพใช้งานอยู่ อยู่ในสภาพใช้งานได้อยู่นะครับ ครับพื้นที่ทำการ บูรณะก่อสร้างนี่ก็ ตลอดแนวแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงทางลอดอุโมงค์เข้า อุโมงค์ขุนตา อันนี้ครับก็ผ่านข้ามเขาอีกลูกหนึ่ง อีกแล้วนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นทางน้ำแบบนี้ครับ ต้นไม้สูงขึ้นมารถไฟผ่านขึ้นไปอยู่บนยอดไม้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ดูดิฮะเขียวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดเลย แต่ละต้นนี่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีอายุมากแล้วนะครับ นี่ฮะเราอาจจะต้อง สูญเสีย ป่าไปบางส่วนนะครับ ในการก่อสร้างในการปรับปรุงเส้นทาง ขบวนรถไฟก็ค่อยขับเคลื่อนไปผ่านไปจากป่าจุดนี้ไปเรื่อยๆนะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้เรา กำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟขุนตาน ดูดิครับด้านนี้นะครับก็เป็นป่าทั้งนั้นเลย ดูอยู่ มองลงไปแล้วลึกเลยนะครับตีนเขาเขาจะอยู่ลึกลงไปด้านล่างเลย บางช่วงก็ อยู่บน เขาด้านบนบางช่วงก็เหมือนทางรถไฟลอยอยู่บนฟ้า มีสะพานตอหม้อ เป็นเหล็ก ขนาดสูงเชื่อมต่อระหว่างภูเขาจากลูกหนึ่งไปสู่อีกลูกหนึ่ง ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่เห็นก็จะเป็นต้นสัก นะครับขนาดใหญ่ขนาดเล็ก สลับสับเปลี่ยนเรียงรายการก่อสร้างก็คงจะไม่แล้วเสร็จง่ายๆครับผมดูแล้วด้วยความสภาพภูมิประเทศที่มีความยากลำบากนะครับในการ ขนส่งในการคมนาคมก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักใหญ่ๆคงจะเสร็จสิ้นโครงการ ในเวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น จะเป็นสะพานเหล็กเชื่อมต่อระหว่างภูเขาสองลูกเข้าด้วยกัน ช่วงนี้ยังไม่ลึกกว่าช่วงแรกที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ก็ เหมือนจะใกล้ถึงอุโมงค์แล้วนะครับนั่นนะครับอุโมงค์ที่อยู่ด้านหน้าของเราเรากำลังเข้าสู่อุโมงค์ที่ได้ชื่อว่ายาวที่สุดในประเทศไทย 1,300 เมตรเศษนะครับแต่ปัจจุบันนี้มีอุโมงค์ใหม่นะครับซึ่งมีความยาวกว่าอุโมงค์ รถไฟขุนตานแห่งนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รถไฟกำลังเคลื่อนผ่าน ในอุโมงค์อยู่นะครับ ภายในก็จะมืดแบบนี้ นะ เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟขุนตาน ก็เป็นจุด แลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณนี้ก็ยังมีอุทยานแห่งชาติ ขุนตานอยู่นะครับ สามารถที่จะมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนได้ รถไฟกำลังเคลื่อนเข้าสู่สถานีอย่างช้าๆ แล้วก็จะมีผู้โดยสารจากขบวนรถไฟคันนี้ลงที่สถานีแห่งนี้ แล้วก็ มีผู้โดยสารที่รออยู่ที่สถานีเตรียมที่จะขึ้นรถไฟขบวนนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ที่นี่สถานีขุนตาลที่นี่สถานีขุนตาล ขอท่านผู้โดยสารลงจากรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระที่นำติดตัวมา นำลงให้ที่ถูกต้องและครบถ้วนเลยนะครับผู้โดยสารดูป้ายข้างรถนะครับ ข้างรถจะมีป้ายบอกคัน บอกคันนะครับ